สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vibe วันนี้เรามีรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ทุกคนรอคอย นั่นคือ 2026 BMW iX3 Electric SUV สีเงินรถ SUV ไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำยุค สมรรถนะสูงและเทคโนโลยีสุดล้ำมาไว้ในคันเดียว เริ่มกันที่ภายนอกตัวรถมาในสีเงินเมทัลลิกสะท้อนแสงหรูหรา โครงสร้างตัวถังเน้นความลู่ลมไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ DRL ล้ำสมัยกระจังหน้าตามเอกลักษณ์ BMW Kidney Grille ดีไซน์สปอร์ตแต่หรูหรากันชนหน้าออกแบบใหม่เสริมความมั่นใจและความปลอดภัย ด้านข้างเส้นสายตัวถังเรียบหรู ล้ออัลลอยพรีเมียมขนาดใหญ่พร้อมลวดลายทันสมัยบานประตูเน้นความเรียบง่ายแต่โดดเด่น ส่วนหลังไฟเลดทรงเรียวและกันชนหลังดีไซน์ล้ำ เพิ่มความโดดเด่นทุกมุมมอง เปิดประตูเข้าสู่ภายในพบกับห้องโดยสารสีเงินเทาสไตล์ luxury minimalism เบาะหนังพรีเมียมรองรับสรีระทุกท่าน หน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับแบตเตอรี่และโหมดการขับขี่หน้าจอทัชสกรีนกลางขนาด 12-15 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง Ambient LED Lighting รอบคอนโซลสร้างบรรยากาศสุดหรูพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานง่าย ส่วนกลางมีช่องชาร์จไร้สายพร้อมช่องเก็บของซ่อนแบบ Floating Console ระบบปรับอากาศและระบบเสียงโบสรอบทิศทางทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและคุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ สมรรถนะของ BMW iX3 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง หรือ AWD ตามรุ่นให้แรงม้าและแรงบิดสูงเพียงพอทั้งในเมืองและเดินทางไกล แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูง วิ่งได้ไกลมากต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge จาก 20-80%ภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบนาที ระบบ Regenerative Braking ช่วยเก็บพลังงานขณะเบรกเพิ่มระยะทางวิ่งสูงสุด ด้านความปลอดภัย iX3 2026 มาพร้อม BMW Active Safety Package ครบทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยขับในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้มั่นใจได้ทุกการขับขี่ ช่วงล่างและพวงมาลัยให้สัมผัสนุ่มนวลแต่ควบคุมมั่นคงทุกการเลี้ยวและการขับขี่บนถนนทั้งในเมืองและทางไกลให้ความสะดวกสบายสูงสุด เบรกตอบสนองไวระบบกันสะเทือนปรับสมดุลทุกน้ำหนัก รวมทั้งหมด 2026 BMW iX3 Electric SUV สีเงินคือรถ SUV ไฟฟ้าล้ำยุคที่ตอบโจทย์คนรักเทคโนโลยี ความหรูหราสมรรถนะและความปลอดภัยในทุกด้านเหมาะทั้งใช้ในเมืองและทริปไกลๆเป็น EV ที่คุณไม่ควรพลาดในปี 2026 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถไฟฟ้าและรถรุ่นใหม่ล่าสุดทุกคัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำ Title Description และ Hashtag แท็กสำหรับ YouTube ของ BMW iX3 สีเงินให้ SEO และเทรนด์สูงสุดแบบพร้อมอิโมจิในภาษาไทยได้เลย คุณอยากให้ผมทำไหม